นี่ไฟอยู่สายไฟอยู่นี่
ฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับ รถช่างเอ สุดยอดจริงๆ โอ้ วางไว้นี่ เดี๋ยว
รถรุ่นเก่าหรือเปล่าไม่มีสายไฟเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมหน่อย ช่างเปิดไง ลุงพรมาเปิดหน่อยดิ
โอ้นี่
อ๋อ
เอาแอร์แบ็กออก
มีระบบอะไรมั่งอ่ะ สับเสียงดังเสียงเบามีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอ้
รถปิดเครื่องได้ไหมเนี่ยไม่มีสายไฟอ่ะ
โอ้ ดูครับ ท่านผู้ชม สายไฟไม่มีเลยนะครับ นี่
โอ้
กรองก็ไม่มีครับ
โล่งๆ
จัดให้ผมสักคัน
กัปตันนุบอกชอบครับ
มีเนียมครับ
จะโล่งไปถึงไหนเนี่ย
โอ้นี่ ใช้เป็นมีเนียมเลย พัดลมสองตัว
ผมเป็นช่างแต่รถผมไม่เหม็นนะบอกให้
อันนี้ กี่ปีแล้ว
นะ
ใช้มากี่ปีแล้ว
เครื่องเนี่ย สองปี
สองปีโอ้ สดๆเลยครับ
ดูดสด
ดูดสดครับ
โอ้โห มันทนกว่าเครื่องของมันอีกใช่ไหมช่าง
ทนป่ะครับ เนี่ย
เครื่องเครื่องอะไร
เครื่องหกล้อนอกครับ
เครื่องหกล้อนอก
ป๊าด
ปาดเยอะ
มันตัวเดียวเนี่ยพี่เห็นป่ะร้อยสามสิบบ้านเราอ่ะ
ครับ
เนี่ยเครื่องตัวเดียวกันได้เครื่องบ้านเรา
อ๋อ
เพราะดีแบบนี้เห็นไหม
โอ้ร้อยสามสิบหกล้อเลย
ครับ หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปด
หกจุดสามหนึ่ง
หกหมื่นแปด ผมไม่รู้จักเครื่องนั่นเนี่ยจริงๆไหมเนี่ยเครื่องหกล้อจริงไหม
จริงครับ
โอ้โห
เครื่องเครื่องอะไรร้อยสามสิบนะ
ใช่ร้อยสามสิบ
นึกว่าหนึ่งจุดเก้า
แปลงแปลงหน้าเฉย
นึกว่าหนึ่งจุด
เออ
ร้อยร้อยสามสิบสามพันหก
เก้า
อ๋อนี่
ตัวนอกอะครับ
ก็นึกว่าหนึ่งจุดเก้าเหมือนกันเนี่ย
แปลงหน้าเป็นหนึ่งจุดเก้าครับ
แปลงช่างแปลงเอาครับนี่ช่างเอ
ร้อยสามสิบดีเซลสามพันหก
ไอตัวนอกอะมันตัวเดียวกับร้อยบ้านเราร้อยสามสิบอะมันตัวเดียวกัน
อืม
โอ้นี่หมกหมก
มีหมกครับ
เพราะเราต้องเปลี่ยนอ่าง แล้วลงไม่ได้ ให้เขาเปลี่ยนอ่างให้ตอกมาเลยเครื่องจบหกหมื่นแปด
อ่างของอะไร
ของเดิมใส่
ของเดิมอ๋อ
ล้อหกล้อเกียร์มันใหญ่ เนี่ยเราเปลี่ยนชิ้นเนี่ย
อ๋อ
ตรงท้าย
เนี่ยชิ้นเนี่ยชิ้นเดิมเนี่ย
อืม
เนี่ยชิ้นเดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนใส่อ่างเดิม
ใช่คอมนอก
อ่างเดิม
นี่แล้วสายไฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
คอมนอก
เนี่ยเดี๋ยวสายไฟอยู่ตรงไหน
สายไฟไปดูก่อนแล้วเมื่อกี้ <laughs> อยู่ข้างในครับ
อยู่ข้างใน
โอ้นี่สุดจัดจริงๆโล่งเลยครับ
สายหมก
สายหมกครับนี่ สายไฟไปหมกนะครับ
สายหมก
<laughs> สายหมก <laughs> นี่สายหมกของแท้ครับ
เจอเครื่องหกล้อไป
อ่า โอ้ช่างเอนี่สรรหาจริงๆเลย
นี่ไม่ใช่ล้างค่ะล้างสวยกว่านี้
ชักยาว
เอาแล้ว เวลาซ่อมแพงไหมรุ่นนี้
ก็เหมือนไหลบ้านเดียวบ้านเราใส่ได้
อ๋อ หกหกหมื่น
เจ็ดหมื่นนาทีซะ
แล้วก็มาทำความแรงทำเองใช่ไหมความแรง
มาเดินท่อนี่ใหม่หมด
เออ
ระบบน้ำไม่ต้องใช้
ไม่ใช่ครับ
ใช้น้ำมันอย่างเดียว
ครับ
เออ
เทอร์โบ
เนี่ยอุดหมดครับน้ำ
นี่ เปลี่ยนเป็นน้ำมันหมด
ของผมวันนั้นแป๊บแตก
โอ้ช่างเอ
เกือบนอกเลย
เนี่ยกาวแดงจะเป็นเครื่องนอกเห็นปะ เนี่ยกาวแดงเป็นเครื่องนอกมา
อืม กาวแดง เราซื้อสีแดงใส่ไม่ได้เหรอ
ผมใครจะไปลื้อ
<laughs>
โดนนี่เจ็ดพันอ่ะ ตีเลย
อันนี้โอ้เกตวัดใช่ไหมนี่
ใช่แรงดันน้ำมันครับ
แรงดันน้ำมัน โอ้ วันนี้มา ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอ
แล้วส่งมาน้ำมันใส่ได้
มาหาผมอ่ะ โอ้ แป๊บเดียวครับช่างบอกว่าอยู่ที่ อะไรนะที่โทรมาไกลอ่ะ
ถูกขัน
คุขันแป๊บเดียวมาถึงอ่ะโอ้โห ช่างเอนี่สุดจัดจริงๆมีของฝากมาฝากด้วยนะครับเอ่อ
เครื่องได้ช่วงล่างได้
ได้ช่วงล่างได้อยู่
งององอปู้ <laughs> ของฝากมาฝาก
ในขนมเขาว่าเขาจะกินอะไร
อ่ะ จะติดเครื่องโชว์ เออเอาฟังดูนิ่มเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
นิ่มนิ่มไหมล่ะ
สองปียังนิ่มเลยเนี่ยสดๆด้วย
นิ่มไหมล่ะ นิ่มจะดังใช่ไหมล่ะ
เออ
แกะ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 
เออ
นิ่มไหมล่ะ
นิ่มอ่ะ ยังงงเลยครับเครื่อง เครื่องรถซิ่งทำไมมันนิ่มเงี้ยครับ
ไม่พอพี่ เครื่องล้อเลย
ท่านผู้ชม โอ้โหวางเครื่องหกล้อ สุดจัดจริงๆ
ร้อยสามสิบ
กับ
ล้อสู้ๆเต็งเลย
โอ้
เนี่ยลอกความกระพือได้ป่ะได้มันไม่กระพือป่ะ
อ่าอ่าฮ่าฮ่าฮ่า
นิ่มไหมล่ะ
อันนี้ของนอก
เอานอกครับ
เยอะ
เป็นชาร์จนอกหมด
เยอะ แล้วเฟืองเฟืองอะไรได้ทำไหมเฟืองท้ายเฟืองอะไร
ครับครับ
ทำหมด โอ้เกียร์ล่ะ
เกียร์เดิม
เกียร์เดิม
ผมท้ายสามสาม
เออ
ออกตัวมันหนักหน่อยเท่าไหร่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
อ่านี่แพงไหมเนี่ยหม้อน้ำ
ห้าพัน
ห้าพันโอ้ มันดีกว่า
ที่เรียนประมาณมา
เดิมๆเนาะ
ดีเดิมๆดีกว่าเพราะเดิมๆชอบรั่วขอบ
อ๋อรั่วขอบ ถือว่าไม่แพงนะครับท่านผู้ชมห้าพันหม้อน้ำ มิเนียมใช้ดีกว่าของเก่า รถช่างเนาะยังไงก็ดีไปหมด <laughs> อันนี้หัวเผา
พวกเขาไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ ทำไมมันมันมีหัวเผามาล่ะ
นอกเทศนอกมันเย็นไง
อ๋อ
รถเราก็มีแต่ไม่ใช้
แล้วก็ใช้เป็นเป็นน็อตอยู่แทนเลย
อืม
ใช่ครับ
เออ
ไปไปก่อนครับ
อ่ะขอบคุณมากครับช่างเอสวัสดีครับ
ครับ
โอ้แกงานเยอะครับ ต้องรีบหน่อย
ถ้าปิดปากนี่ไม่ได้ยินเสียงเลยเครื่องเนี่ย
<laughs>
เห็นป่ะ
ครับถ้าดับยิ่งไม่ได้ยินเนาะ
เงียบกิ๊บ
<laughs> โอ้ยต้องขอบคุณช่างมากๆนะครับโอ้สวัสดีครับ
ครับไปแล้วครับ มีอะไรโทรหาเลย
มี ครับมีของฝากมาให้ด้วย เดี๋ยวจะติดติ๊กเกอร์เดี๋ยวนี้แหละ ช่างเอ เดินทางปลอดภัยนะครับ ทีมงานครับทีมงานไม่ไม่เคยใช้ใครนะครับ อ้ย <laughs> โอ้ ควันดำ <laughs> วิ่งนี่ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะครับ ช่างเอนี่ ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ เอาฝากติดตามนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ